โอเคนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับของวันที่2กันยายนนะครับพ.ศ. 2568นะครับผม นะฮะ นี่ก็จะเป็นกราฟที่ในช่วงของ ที่ได้ทำ All Time High ใหม่นะครับหรือว่าเบรกขึ้นมาราคาค่อนข้างจะเรียกว่าราคาสูงสุดนะครับของตั้งแต่ที่ เรามีการเทรดทองคำมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นราคา 3,500 กว่าแล้วนะครับผม 3,508 นะครับผม นะครับดูว่านะครับเทคนิคที่ผมจะใช้นะครับ ผมใช้อะไรนะครับหรือว่าเครื่องมืออะไรนะครับ อันนี้ผมก็จะเทรดตามโครงสร้างนะครับผม นะฮะดูจากโครงสร้างนะครับ กราฟก็มีการเบรกขึ้นมาเรื่อยๆทำเป็น uptrend ขึ้นมานะครับผม นะครับ ขออนุญาตปิดเส้น พวกนี้ก่อนนะครับผม นะครับ กราฟก็จะมีการเบรกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะเบรกขึ้นมาเบรกขึ้นมานะครับ ผมก็จะหาจุดที่จะเข้าออเดอร์นะฮะ <coughs> สิ่งที่ผมใช้นะครับก็เครื่องมือ หลักๆเลยก็จะมี Fibo นะครับผม นะฮะก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องกำหนดดูสวิงก่อนนะครับว่ากราฟนะครับว่าวิ่งประมาณไหนนะครับอันนี้ก็จะวิ่งอยู่ราวๆประมาณ 50% หรือว่า 61.8 นะครับซึ่ง Fibo นั้นใช้ยังไงนะครับ Fibo นั้นนะครับเราจะใช้ในการ วัดนะครับระดับเปอร์เซ็นต์ของกราฟนะครับว่าวิ่งอยู่ประมาณไหนนะครับ นะฮะอย่างที่โซนที่เราจะใช้ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น 50% ขึ้นไปนะครับคือราคาประมาณนี้นะครับผม จนถึงจริงๆนะฮะโซนที่ดีที่สุด premium zone นะครับหรือว่า discount zone นะฮะก็คือโซนที่ระหว่าง 61.8 นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ 78.6 นะครับจริงๆก็คือโซนระหว่างนี้ที่เราจะใช้นะครับผม แต่สถานการณ์เราก็ต้องดูว่านะครับกราฟนะฮะ วิ่งแบบไหนนะครับย่อมากหรือเปล่าย่อน้อยหรือเปล่าประมาณนี้นะครับอย่างชุดนี้นะครับผมก็ไม่ได้เล่นจุดตรงจุดนี้นะฮะผมก็ได้ทำการดูว่าเบรกขึ้น เรื่อยๆแบบนี้นะครับผมก็ <coughs> มาดูนะครับว่าผมจะต้องหาจุดเข้าออเดอร์ อยู่ที่ชุดไหนนะครับ นะครับ สไตล์การเทรดของผมนะครับผมจะ วางแผนสไตล์การเทรดเทคนิคการเทรดคือ SMC นะครับผม หรือว่าเราเรียกว่า Smart Money Concept นะครับผม เทรดตามโครงสร้างนะครับหรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าเทรดตามโครงสร้างตลาดของรายใหญ่นะครับผม อย่างจุดพวกนี้นะครับผมก็จะบอกว่าทำไมผมถึงเข้าถ้าผมจะเข้านะครับออเดอร์นะ ผมจะดูว่าชุดนี้ส่งขึ้นมาเบรกตรงนี้ได้นะครับก็คือ low นี้จะเป็น low ที่ผมค่อนข้างจะสนใจนะครับแต่ว่ากราฟในเมื่อกราฟวิ่งมาประมาณนี้แล้วนะครับ เขาได้ทำการยก low ยก high ตั้งแต่ข้างล่างนี้ขึ้นมานะครับยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วชุดนี้นะครับ ส่งขึ้นมาทำ high ใหม่ไม่ได้ผมจะตีว่าตรงนี้เป็น LQ หรือว่า liquidity นะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็น liquidity ที่มาเก็บคือสภาพคล่องนั่นเองนะครับคือ liquidity คืออะไรก็คือ การเคลียร์สภาพคล่องสมมุติว่ามีคน buy อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ buy ขึ้นไปนะครับก็จะ มีการลงมาเคลียร์คนที่ buy ตรงนี้นะครับผม หรือว่าเราเรียกว่าเคลียร์พวกรายย่อยนะครับที่เขาได้ทำการตั้งออเดอร์ buy ตรงนี้นะครับหรือว่ากดมือกดอะไรต่างๆ ตั้ง buy ตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็จะโดนเคลียร์ลงมานะครับชุดที่เคลียร์ลงมานะครับผมก็จะ mark เป็นนะครับ swing low นะครับผมชุดนี้ผมจะ mark เป็น swing low ไว้นะครับ เป็นสวิงที่ผมสนใจนะครับว่าผมจะใช้ในการเข้าออเดอร์นะฮะ ก็มีชุดนี้กับจุดนี้นะครับ นะแล้วก็ส่งขึ้นไปทำ high ใหม่ได้อีกครั้งนะครับพวกนี้ไม่ทำ high นะครับตรงนี้ผมก็จะตีเป็น สภาพคล่อง LQ หรือว่า liquidity นะครับทั้งหมดนะครับผม ส่วนจุดที่ผมสนใจที่จะเข้าออเดอร์มีอยู่2จุดนี้นะครับผม นะฮะอันนี้ผมก็จะตีเป็น liquidity นะครับหรือว่า LQ นะครับผมตรงนี้นะฮะ เมื่อเราหาจุดที่จะเข้าออเดอร์ได้แล้วนะครับเราก็ทำการ ตี order block นะครับผม ตรงนี้ ชุดนี้ มาตรงนี้นะครับผมก็จะดูว่า จุดไหนที่น่าสนใจนะครับก็จะมี low นี้กับ low นี้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว นะครับ เราก็จะทำการ mark นะครับ order block ไว้นะครับผม จะเอา low ล่าสุดนะครับ ตรงนี้เราก็จะตีเผื่อประมาณไส้ตรงนี้นิดนึงถ้ามันใกล้กันมากๆเราสามารถคุมทั้งไส้ได้เลยนะครับของไส้นี้ด้วยก็ได้นะครับ เผื่อเราจะเอาตั้งเป็น SL นะครับอยู่ใต้ low นี้นะครับเราก็ดู นะครับ เราได้จุดที่น่าสนใจ POI ที่น่าสนใจแล้วนะครับ แล้วก็เขียนไว้นะครับว่าจุดนี้เราจะ รอกราฟลงมานะครับหรือว่า POI ที่เราสนใจนะครับผมเพื่อที่จะเข้าออเดอร์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมเทรด setup ผมจะใช้ M5 นะครับผม ในการ เซตแผนนะครับ แผนการเข้าเทรดของผมนะฮะ ผมก็จะมารอดูจังหวะนี้นะครับว่าผมก็จะวัด วางออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดดูว่า SL มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็โอเค SL ผม 500 จุดกำลัง โอเคนะครับ 500 จุดถือว่าโอเคเลย หรือว่าตรงนี้ เราเผื่อ spread นิดนึงครับ spread ที่จะติดมานะฮะ อาจจะเผื่อขึ้นมา สักนิดนึงนะครับ อาจจะได้ชุดนี้ประมาณนี้นะฮะ โอเค ผมจะเข้าประมาณนี้SL ก็อยู่ที่ 600 จุดนะครับผม ก็คือตามความเหมาะสมของ order block นะครับว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้า จุด PA กลับตัวตรงนี้กว้างนะครับ เราก็อาจจะ แบ่งครึ่งในการเข้าออเดอร์เป็น2ออเดอร์ตรงนี้นะครับ อาจจะเข้า1ออเดอร์ตรงบนนี้แล้วก็2ออเดอร์ตรงนี้เพื่อ SL ที่สั้นลงนะครับผม เห็นไหมครับผมก็จะเอาจุด low นี้นะครับ order block ตีเป็น order block เพื่อเข้าออเดอร์นะครับผมSL ผม 600 จุด TP ผมก็ต้อง ออกที่ประมาณ RR 2 ต่อ 1 นะครับSL 600 จุด ผมก็จะต้องเอา 1,200 จุดนะครับกำไร 1,200 จุดเป็นอย่างต่ำนะครับ หรือว่าจริงๆออกไกลได้ไกลกว่านี้นะครับเพราะว่าเราเทรดตามโครงสร้างนะครับผม บางคนอาจจะออกที่ ประมาณ แถวๆนี้เลยนะครับ1,900หรือ 2,000 จุดนะฮะ สมมุติว่านี้ผมออก 2,000 จุด แต่จริงๆ ระหว่างทางเราก็ต้องมีการ แบ่งเก็บบ้างนะครับผมตาม lot size ที่เราออกนะครับผมหรือว่าเราซอยออกตาม MM นะครับที่เราได้คำนวณหลอตเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะซอยเป็น 2 ไม้นะครับ SL ไม้แรกก็อาจจะ 600 ไม้ที่ 2 ก็อาจจะ 300 จุดนะครับวาง SL ที่เดียวกันนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับ อย่างแรกที่ผมใช้นะฮะคือ Fibo นะครับ Retracement นะครับผมที่ผมใช้นะฮะแล้วก็อย่างที่2นะครับก็จะมีเครื่องมือของ Sto นะครับผมเราก็ดูว่า Sto นะครับ ดูค่า Sto overbought หรือ oversold นะครับในการ confirm ที่จะเข้าออเดอร์นะครับจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องรอกราฟลงมานะฮะ แล้วก็มี MACD นะครับนี่ครับ MACD ก็จะดู ก็ถามว่าจะใช้ยังไงนะครับ MACD ผมก็จะดูนะครับถ้าจุดนี้ตัดกันนะครับ cross กันก็มีโอกาสที่จะลง แต่ว่าเรา จะให้ความสำคัญตามโซนที่เราตีไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าตัดกันตรงไหนเราเข้าตรงนั้นนะครับผมจะดูรอโซนที่ผมวางแผนไว้เท่านั้นนะครับโอเค ออเดอร์นี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะวิ่งประมาณไหนนะครับ จะได้ไหมหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็รอกราฟเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ก็เริ่มลงมาแล้วครับ โอเคนะครับนี่นะครับ กราฟก็เกี่ยวออเดอร์เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมชุดนี้นะฮะผมก็ได้ชุดนี้ไป นะครับ ก็สามารถแบ่งเก็บนะครับกันหน้าทุนไว้ได้นะครับถ้าวิ่งแบบนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็ TP เป็นที่เรียบร้อยนะครับ SL 600นะครับ TP ก็อยู่ที่ 2,000 จุดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่ต้องการเทคนิคการเทรดนะครับหรือว่า อยากรู้จุดเข้านะครับ ที่ผมใช้นะครับในการทำกำไรนะครับ ผมก็จะมีไลฟ์นะครับทุก ประมาณทุกวันนะครับประมาณบ่าย 2:30 ถึง3 โมง ถึง5 โมงโดยประมาณนะครับก็สามารถมาดูไลฟ์ผมได้นะครับผม แล้วก็หากว่าพี่ๆท่านไหนนะฮะสนใจนะครับก็ สามารถนะครับแอดไลน์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมมาหาผมได้นะครับแล้วก็ผมจะมีการแจกอีบุ๊กนะครับการเทรด SMC ขั้นพื้นฐานนะครับให้ทุกคนได้ ศึกษานะครับได้เรียนรู้ว่า เทคนิคจุดเข้าต่างๆ Order Block คืออะไรโครงสร้างตลาดคืออะไรนะครับผมการใช้ Fibo นะครับเขาใช้กันยังไงนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ แอดไลน์มานะครับผมแล้วก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ มีไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ